เคยสงสัยไหมครับ ถ้าพระพุทธเจ้ามีฤทธิ์จริง ทำไมไม่แสดงให้คนทั้งโลกเห็นไปเลย เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงในพุทธกาล เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรู กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจแห่งแคว้นมคธ ทรงเสด็จมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แต่หลังจากฟังไปสักพัก กษัตริย์กลับตรัสถามพระองค์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงมีฤทธิ์มากใช่หรือไม่ หากเป็นเช่นนั้น เหตุไฉนจึงไม่แสดงให้ข้าพเจ้าและประชาชนเห็นเล่า พระพุทธเจ้าทรงตอบกลับอย่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งว่า อชาตศัตรู ผู้แสดงฤทธิ์ย่อมยังคนให้หลง แต่ผู้แสดงธรรมย่อมยังคนให้ตื่น ฤทธิ์แม้จะน่าตื่นตา แต่ก็เพียงทำให้หลงไหล ธรรมแม้เงียบงาม แต่ทำให้ตื่นรู้และหลุดพ้น พระองค์เลือกแสดงธรรมไม่ใช่เพื่อให้ศรัทธาในปาฏิหาริย์ แต่เพื่อให้เข้าใจในเหตุผลของการดับทุกข์ และนั่นคือพลังที่ยิ่งกว่าอิทธิปาฏิหาริย์ใดๆทั้งสิ้น พิน ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดติดตามช่องวางทุกข์ปลุกปัญญาด้วยนะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆแบบนี้ทุกวัน เพื่อเติมธรรมในใจให้เบิกบานครับ